หากคุณเป็นผู้ประกอบการที่ต้องการขยายธุรกิจ และกำลังมองหาคลังสินค้าห้องเย็นที่รองรับการจัดเก็บอาหาร วัตถุดิบทุกประเภท ซึ่งจำเป็นต้องใช้ความเชี่ยวชาญพิเศษในการจัดเก็บให้สด สะอาด ปลอดภัย ตามมาตรฐานสากล JWD เราคิด solution เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของคุณไว้แล้ว ด้วยบริการคลังสินค้าห้องเย็น หรือ Cold Storage ที่สามารถจุสินค้าได้สูงถึง 100,000 ตัน โดยมีระดับความเย็นถึง 3 ระดับ เพื่อตอบสนองความต้องการคลังห้องเย็นที่แตกต่างกันของสินค้าแต่ละประเภท คลังสินค้าห้องเย็นของเราตั้งอยู่ในทำเลที่ดีที่สุดถึง 3 แห่ง โดยแต่ละทำเลนั้นมีจุดขายที่แตกต่างกันในการรับสินค้า โดยเฉพาะทำเลถนนบางนาตราด กม. 19 นั้นถือเป็นศูนย์กลางรวบรวมและกระจายสินค้าภายในภูมิภาคอาเซียน มีจุดขายพิเศษ โดยเราเป็นคลังห้องเย็นปลอดอากรรายแรกในประเทศ หรือ Free Zone ที่ให้สิทธิประโยชน์เขตปลอดอากรมากมาย เพื่อผู้นำเข้าส่งออกโดยเฉพาะ นอกจากนี้คลังสินค้าห้องเย็นของเรา ยังมีการนำเทคโนโลยีต่างๆ มาใช้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบ CCMS ที่จะบันทึกการเคลื่อนไหวของสินค้าทุกชิ้น ช่วยเพิ่มความรวดเร็วในการบริการ ระบบ ASRS จัดเก็บสินค้าแบบอัตโนมัติ มีความแม่นยำและปลอดภัยสูง สามารถจัดเก็บสินค้าในแนวสูงได้ถึง 14 ชั้น และยังประหยัดพลังงานไฟฟ้าอีกด้วย และทั้งหมดนี้ทำให้ JWD เป็นผู้นำด้าน Cold Chain Management Service Provider ที่ให้บริการครอบคลุม ครบวงจร จบในที่เดียว ตอบโจทย์การขยายธุรกิจในปัจจุบันที่เน้นความรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพสูงสุด